สวัสดีครับผมครูจะได้ฟรีสไตล์ครับวันนี้มาฟรีสไตล์นอกสถานที่นะครับวันนี้เดินทางมาราชการนะครับ มาประชุมคณะกรรมการสอบ O-Net นะครับนะมาที่โรงเรียนบ้านโคกนะครับตำบลจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละนะครับอ่ามันก็สนุกไปอีกแบบนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆนะครับระยะทางจากบ้านมาห้าสิบกิโลก็กลับอีกก็ห้าสิบกิโลมาชมต้นตาลดาบวิชัยปลูกไว้ในข้างทางนี่ เห็นไหม ก็ดาบวิชัยก็ปลูกไว้ดิยาวเลยนะครับ เป็นระยะเวลาหลายกิโลเลยดิ นะเส้นทางอุทุมพรปรางกู่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษของเรานี่แหละ เห็นไหมแกปลูกได้สวยนะ เออ ดาบวิชัยแกปลูกได้สวยดีนะครับนะนี่ก็ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มามา มา ประชุมคณะกรรมการคุมสอบ O-Net นะครับนี่ ตอนนี้ ก็เดินทางไปเรื่อยก็เลย นำบรรยากาศมาฝากพี่น้องกันเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ในระหว่างการเดินทางเออ เนี่ยครับบรรยากาศการเดินทาง ต้นตาลไหมครับต้นตาลเรียงรายนะครับ เรียงยาวเลยต้นตาลดาบวิชัย มีปอเทืองด้วยนะแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับก็บรรยากาศ ต้นตาลเยอะมากนะต้นตาลมาต้น ที่ดาบวิชัยก็ปลูกไว้นะครับ ก็ตามประวัตินั่นแหละนะครับที่ใครดูแล้วก็แถวนี้จะเป็นที่แห้งแล้งสมัยก่อนนะครับแห้งแล้ง ก็ไม่มีคนมาปลูกต้นไม้ก็ พอดีดาบวิชัยก็ปลูกเขาก็บอกว่าดาบวิชัยเป็นคนบ้านะครับแห้งแล้งขนาดนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นได้ก็นี่แหละครับคน บ้าคนหนึ่งทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะครับนะเกิดขึ้นธรรมชาติที่สวยงามนะครับเห็นไหมครับ อ่านี่ครับ ตาลเรียงเลย นะเป็นทางยาวเลยนะครับ อ่า นี่แหละครับก็เป็นมรดกนะครับให้ลูกให้หลานนะครับการปลูกต้นไม้เป็นสิ่งที่ดีเห็นไหมครับ ปัจจุบันนี้สวยเลยนะครับถ้ามีโดรนเนี่ยโอ้โห ผมว่าสวยนะถ้ามีโดรนอ่ะดูนะ เออเห็นไหมครับ สวยงามเลยถ้าแบบมองแบบเป็นแบบธรรมชาติที่สวยงามมีแต่ต้นตาลเท่านั้นเลย อ่ากว่าจะได้ ขนาดนี้นี่หลายปีนะครับนะอ่านี่แหละครับมีคนดีๆปลูกไว้ให้เราได้ดูได้ชมกันเป็น ว่า ดีนะผมว่าสถานที่ดีๆนะครับนะขับรถชมต้นตาลไปด้วยนะครับ อ่าต้นตาลของดาบวิชัยนะครับ ท่านปลูกไว้นะครับให้เราได้เห็นกันนะครับ ก็ขอเปลี่ยนแนวเป็นแนวตั้งบ้างก็แล้วกันนะครับนานๆแนวตั้งทีถ่ายง่ายดี ถ้าแนวนอนขับไปด้วยไปด้วยยากครับเพราะว่าไม่ได้ขับเร็วอะไรนะครับขับช้าๆนะ อ่านั่นแหละคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็นำมาฝากกันเดี๋ยวผมเดินทางกลับก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับนะคลิปนี้ก็เอ่ยครับว่าสวัสดีครับนะวันนี้เข้าพื้นที่เสี่ยงนะครับ อ่า โรงเรียนบ้านโคกมีนักเรียนติดโควิดด้วยห้าราย แล้วก็มีพี่น้องในชุมชนอีกห้าสิบเอ็ดรายนะครับ วันนี้วันเดียวนะครับนะ วันนี้วันที่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนะโอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันนะในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันคลิปนี้นำมาฝากเล็กๆน้อยๆกับการเดินทาง โอเคบายจบ